1% EP นี้ขอนำเสนอเกี่ยวกับการไขความลับแสงแรกแห่งจักรวาล การสำรวจ CMB จุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่ง แสงแรกของจักรวาล กำเนิดแห่งความมืด ในช่วงเวลาที่นับตั้งแต่การระเบิดบิ๊กแบงเมื่อ 13.8 พันล้านปีที่แล้ว จักรวาลของเราเริ่มต้นจากจุดที่เล็กยิ่งกว่าสิ่งใดๆ เต็มไปด้วยพลังงานและความร้อนอย่างมหาศาล ทุกอย่างเริ่มต้นจากสภาวะที่เรียกว่าสภาวะเอกฐาน หรือ Singularity และจากจุดเล็กนี้ จักรวาลขยายตัวอย่างรวดเร็ว และยังคงขยายตัวเรื่อยๆจนมาถึงทุกวันนี้ แต่จักรวาลในช่วงแรกนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยดวงดาวและกาแล็กซีอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน จักรวาลในตอนแรกนั้นมืดสนิทและยังไม่สามารถปลดปล่อยแสงออกมาได้เลย ในช่วงหลายแสนปีแรกหลังจากการเกิดบิ๊กแบง จักรวาลประกอบไปด้วยพลาสมาที่เต็มไปด้วยอนุภาคพลังงานสูง เช่น โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ที่เคลื่อนที่อย่างอิสระ อนุภาคเหล่านี้มีอุณหภูมิสูงเกินกว่าที่จะก่อตัวเป็นอะตอมได้ ส่งผลให้แสงไม่สามารถเดินทางผ่านได้ จักรวาลในตอนนั้นเป็นเหมือนหมอกทึบแสง โฟตอนหรือแสงที่เกิดขึ้นมักจะชนกับอนุภาคอิเล็กตรอนและถูกดูดซับในทันที เราสามารถจินตนาการได้ว่า ช่วงเวลานี้ของจักรวาลเป็นช่วงเวลาแห่งความโกลาหล ทุกอย่างหมุนวนและถูกอัดด้วยพลังงานสูง แต่หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 380,000 ปี จักรวาลก็เริ่มเย็นตัวลงอย่างมาก โปรตอนและอิเล็กตรอนเริ่มสามารถรวมตัวกันก่อตัวเป็นอะตอมไฮโดรเจนได้ และการก่อตัวของอะตอมนี้คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เมื่ออะตอมไฮโดรเจนเริ่มก่อตัวขึ้น โฟตอนหรือแสงที่ถูกเคยขวางกั้นไว้ก็สามารถหลุดพ้นออกจากหมอกของพลาสมาได้ในที่สุด แสงนี้คือแสงแรกของจักรวาล The First Light of Universe หรือที่เราเรียกในปัจจุบันว่ารังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล Cosmic Microwave Background หรือ CMB แสงนี้คือหลักฐานครั้งสำคัญที่บ่งบอกถึงจุดเริ่มต้นของจักรวาลที่เราเห็นได้ในปัจจุบันนี้ได้ แสงไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลนี้ ถูกค้นพบครั้งแรกในปีค.ศ.
1965 โดย Arnold Alan Penzias หรือโรเบิร์ต วิลสัน พวกเขาพบว่าแสงไมโครเวฟที่มาจากทุกทิศทุกทางในจักรวาลนี้ มีอุณหภูมิต่ำมากอย่างน่ามหัศจรรย์ แสงนี้เดินทางมาหาเราในช่วงเวลาที่จักรวาลอายุเพียงไม่กี่แสนปีเท่านั้น แต่สิ่งที่น่าทึ่งไปยิ่งกว่านี้คือ แสงนี้ไม่ได้กระจายตัวแบบสมบูรณ์แบบ เมื่อมีเครื่องมือที่ล้ำสมัยขึ้น เช่น WMAP และ Planck เราก็สามารถสร้างแผนที่ความแตกต่างที่เห็นได้อย่างเล็กน้อยในอุณหภูมิของแสงนี้ได้ แผนที่นี้แสดงให้เห็นถึงจุดกำเนิดของการก่อตัวของโครงสร้างที่ซับซ้อนในจักรวาล ทั้งกาแล็กซี ดวงดาว และสสารมืด ความแตกต่างเล็กๆในอุณหภูมิที่เราเห็นในแผนที่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังนี้ คือสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจว่าจักรวาลไม่ได้ขยายตัวอย่างสมบูรณ์แบบ แต่มีการกระจายตัวของมวลและพลังงานที่ไม่เท่ากัน ซึ่งในที่สุดจะนำไปสู่การก่อตัวของโครงสร้างขนาดใหญ่ในจักรวาล รวมถึงดวงดาวที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าในตอนกลางคืน แสงแรกนี้คือเครื่องบันทึกประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของจักรวาล มันไม่ได้เป็นเพียงแค่แสงที่บ่งบอกถึงการก่อตัวของอะตอมเท่านั้น แต่ยังเป็นหลักฐานที่บอกเล่าเรื่องราวของการขยายตัว และวิวัฒนาการของจักรวาลจนมาถึงทุกวันนี้ มันทำให้เราสามารถย้อนกลับไปดูว่า จักรวาลในอดีตเป็นอย่างไร และนำไปสู่การสร้างโลกที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้ได้อย่างไร การค้นพบแสงแรกของจักรวาลไม่ได้เป็นเพียงการค้นพบเชิงฟิสิกส์ที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่มันยังเป็นการเปิดเผยให้เราเห็นถึงความเป็นไปได้อันน่าทึ่งของจักรวาลที่ยังคงขยายตัวและสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาอีกในอนาคต และเราเองนั้นก็กำลังเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ไปด้วยเช่นกัน ติดตามและร่วมเดินทางไปกับเราผ่านจักรวาลอันกว้างใหญ่แห่งนี้เพื่อค้นหาความลับของมันในตอนต่อไป